สวัสดีครับพี่น้อง อ่า ตามที่พี่น้อง ท่านหนึ่งนะครับ อยากให้เฮ็ดงาลอบให้เบิ้งนะครับ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดงาลอบ ให้เบิ้งนะครับ นี่ครับลอบ ลอบนอนนะครับงาลอบนอน นี่ครับลอบก็จะเป็นจังซี่ อันนี้ผมเฮ็ด เสร็จว่าหันนี่ครับ มัดเสร็จใหม่ๆเลยครับ สูตรที่ผมสิบอกนี่มันต้อง นี่ครับ กรงเหล็กมันต้องเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับสี่ แล้วก็มันติด เป็นด้านละ ห้าสิบเส้นครับนี่ กว้างยาว สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับเป็นห้าสิบเส้น ช่องละห้าสิบ มันก็จะได้ สองเมตรพอดีครับเส้นหนึ่งสองเมตร เหล็กเส้นเส้นหนึ่งมันก็จะมี สิบเมตรครับสิบเมตร เอาที่เป็นสิบเมตร เหล็กเส้นเส้นหนึ่งก็จะเป็นสิบเมตร เขาตัด เส้นละ สองเมตรก็จะได้หาอันครับ หาอัน หลังหนึ่งใส่ได้สามอันครับ หลังหนึ่งใส่สามอัน หลังหนึ่งใส่สามอัน สามเส้นจะได้หาหลังครับ หาหลังของรอบ อ่ะมื่อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่ง การตัดครับนี่ นี่ครับ ด่างเขียวที่แรกเขาก็จะเป็นจังซี่ เขาก็นับกับนับนับตามัน คือว่าเขาสิตัดยาวไปเลย นี่นับตามันเขานับ นับเจ็ดตาครับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดตาแล้วเขาสิตัดนี่เลยครับตัดนี่ยาวไปเลยคือว่า อันนี้เขาเฮ็ดเป็นง่าเบิดเลยนี่ เท่านี้ครับ อันนี้ผมตัดแล้วครับตัดไว้แล้ว อันนี้ผมตัด ตัดแปดตาครับอันนี้แปดตาแปดตามันสิยาวโพดครับคันสูตรผมนี่แปดตามันสิยาวโพด เพราะว่าห้องแรกมันห้าสิบเส้นนี่ครับ นี่ครับห้องห้อง ห้องนี้มันจะห้าสิบเส้นครับนี่ ง่าข้างในมันก็จะเจ็ดตาพอดีครับเจ็ดตา อันนี้มันห้องกว้าง คันพี่น้องอยากได้แปดตาก็ได้ครับนี่ ช่วงนี้ของง่าสองมัน ง่าแรกกันต้องเอาเจ็ดตา เพราะว่าของผมมัน กว้างห้องนี้มันห้าสิบเซน ห้องนี้เก้าสิบเซนครับทั้งเบิดมันร้อยสี่สิบเซนครับ วันนี้มาเบิ่งการตัดเลยครับ นี่ครับพอเขาได้มาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนับครับ นี่มันจะเป็นอย่างที่ อันนี้คือถือว่าเจ็ดตานะครับเจ็ดตา นี่เขาก็จะนับไปอย่างที่ครับ นับไปเฉียงเฉียงเฉียงออกนะครับ อันแรกเขานับเฉียงออกหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้านี่หก เจ็ดนี่ครับเจ็ดตานี้ ทำไมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตานี้ครับ เขาก็ตัดตัดตรงนี้ออก นี่ เขาตัดอัน นี่เขาจะตัดเฉียงออกมอง นี่ครับนับไหมครับนี่เฉียงออกไปสี่เลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดครับ เจ็ดนี่ปั๊บ บัดทั้งเทิงนี่เป็นเฉียงเข่านะครับ เฉียงเข่า เข้ากัน เข้ากันนับต่อไปอีก นี่เจ็ดตัวนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับนี่เขานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตานี้ บัดเขานับเฉียงลงเฉียงเข่าไปนี่เฉียงเข่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับเจ็ดเฉียงเข่า เขาก็ตัดออก นี่ครับนับมันไหม นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับ นี่ท่านี้ก็เจ็ด ท่านี้ก็เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับ ขันมักทั้งนี่ยาวๆกะ เพิ่มได้ลดได้ครับทั้งนี้เพิ่มได้ลดได้ แต่ทั้งนี้เขาต้องนับให้เป็นเจ็ดครับ บัดนี้เขาก็นับไปทั้งที่ ยี่สิบเจ็ดตาครับยี่สิบเจ็ดตา เพราะว่านี้มันหาสิบกับนับยี่สิบเจ็ดพอดีครับมันค่อยบ่ตึงบ่ย่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นี่ได้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับเขาก็นับเฉียงออกไปเจ็ดคือเก่าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่นับไปเฉียงออกเจ็ด เขาก็ตัด ตัดตาที่อันนี้ออกครับ นี่เขานับเฉียงออกคือกัน นี่ นี่ครับ นับเบิ้งไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับ อันนี้ก็นับเสียงเขาไปแต่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับ เอาตัดเลย นี่ครับ ครบครับ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนี่ครับ เจ็ดอันนี้มันยาวมันก็ตัดออก ตัดออกไปตาหนึ่งครับผมนับไปแปดตา ตะไคร่ก็บ่เข้า ทางนี้นี่เพิ่มได้ครับกันง่าที่สองให้มันยาวๆก็ได้ครับง่าแรก ให้สั้นกว่าก็ได้หรือเอาเท่ากันก็ได้ครับ นี่ครับ นี่เขาต้องนี่ตรงเจ็ด เที่ยวนับใส่เจ็ดนี่เขาขันเขาจับมาประกบกันกี่ มันตามันต้องซ้ำกันนี่ครับนี่ตามันต้องเจ็ดซ้ำกัน ครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับตามันจะเป็นเจ็ดทั้งที่ ย่ามเขาใส่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ยันบ่เห็นนะพี่น้อง อืมย่างเข้ามาใส่รอบมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ตัวเจ็ดเข้ามัดไว้กลางอย่างที่ มัดไว้ริ้วกลาง อันนี้ก็จะมาเฉียงนี่ครับ มามัดใส่มุมนี้ มัดใส่มุมนี้ อ่า ใส่มุมนี้ ทางนี้มันก็จะมัดใส่มุมนี้ครับนี่นี่มันจะได้ตรงนี้พอดี อันนี้ก็จะเป็นง่าข้างเขามันครับ
เอารู้แล้วยัง
นี่ครับซ้ำนี่ก็เสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ นี่มันออกมาก็จะเป็นรูปนี้ครับ พี่น้องท่านใดบ่เข้าใจก็มาถามอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ถามเลยนี่นี่ เจ็ดตาเดี๋ยวหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับ นี่ทางแปดนี่ทางเจ็ดอยู่ทางที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับ อยู่ตรงนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สงสัยอันใดก็เมมมาถามครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม